เกลียดเสียงมึงมากเลยเสียงแบบแฮ่
I love you. Bye bye.
ไหนทำมือไง
นี่ไง นี่ไง
ไม่ต้องเข้า
ออกมาเถอะ
จะเข้าไปทำไม เอ๊ะมาหยิบให้หน่อย
นี่แหละ
ขวด ขวดมันออกไปข้างนอก มีนาอย่ากระโดดตี มีนาชอบกระโจนน่ะ เอาไปหยิบขวดให้นะคะ อ่ะ
นั่งลงก่อน หวัดดีหวัดดีเร็วหวัดดีดีดีดิไม่ใช่กระดกอะไรนะหวัดดี <laughs> หวัดดี หวัดดีที่สวย <laughs> เอาไปเฮ้ยยังไม่ได้โยนอยู่นี่มาเอานี่ก่อนนี่ไงนี่ไง นี่ไงนั่งลงนั่งลงหวัดดีสวยๆสูงๆเนี่ยเอาว่าเอาหวัดดี เดี๋ยวดิ ชอบเสียงอ่ะหวัดดี
สวัสดีไปแล้วไง
เออเอาไป อ้าวหา เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว นั่งลง ไม่เอาอ่ะ นั่งลง เออ นะไป
<laughs> เขาทำพิศวง
เอาไปไหนแล้วน่ะ เอามางี้ดิ เร็ว เออ
ปล่อยมันปล่อยมัน
กระโดดแย่งเลยเออเอา อย่างนั้นอืมชอบกระโดดทุ่มไอ้ตัวเล็กๆเนี่ย
อืม
เอา เสร็จ
ไม่กล้าแย่งแล้ว โอ้ ไม่เอาลูกไม่เอาลูกมีเงินมีเงินอย่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา น้องอยากเล่นด้วยเฉยๆ อย่าออกไปนะ เหมือนเยี่ยวตรงนี้ปล่อยมันเล่นนะ <laughs> ไม่ให้ไงโอ้ยมีนายอย่ากระทุ่มสิ
ไม่ให้ไงห่วงไงห่วงจังฮะ ฮะ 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 ห่วงทำไมฮะ ฮะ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 ดูดูดู ดูเอาดูดูห่วง
<laughs>
เออเออเอาเอาไอ้ห่วงเอา
เออเออมีนาเออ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 
เออเออเออ เออเออเอา
เอ้ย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 อยากเล่นด้วยอยากเล่นด้วย
เอา อืมห่วงใช่ไหม เออ
เอามีนาลุย
อืมห่วง
เอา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 
นอน
เอาเอาเอาสิเอาสิเอาสิไม่ยอมอ่ะเออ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 มีนาโตไวมากค่ะ
เออกระโดดเหยียบแม่งเลย อืม ห่วงกันนะ
ดูค่ะขายาวมาก
ห่วง
มีนาเป็นหมาขายาวมาก <laughs> ดีชอบชอบหมาสูงสูง
เอา
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ไอ้แบนพอดี
<laughs> เอ้ยเอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทับแล้วมันพยายามทับแล้วน่ะ
มีเงินทำอะไรมากไม่ได้นอกจากใช้หลักกำลัง
ทับเลยเออ เอา
ใช้แรงทับอย่างเดียวอ้าวมานี่แล้วมานี่แล้วโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จะได้ไหม
โอ้ยโอ้ยมีนา
เดี๋ยวเทีย
นิ่งเลยอะ ดูดู มีนานิ่งเลย อุ้ยมีนาอ้าวเอามาได้แล้วอุ้ยมีนาอ้าวเอามาได้แล้ว
เอา เอา
มีเงินเอาไปได้แล้ว
เออ
มีเงินเอาไปได้แล้วครับ
ล็อกไว้
มีนาสู้เอ้าเอ้าเอ้าอย่ายอม ไม่เคยกลัวเลยนะคะ ไม่เคยกลัวมีเงินเลย
เอาเอา กัดหูเลยนี่แน่
มีเงินมันกัดไม่ได้ป่ามันคาบบอลอยู่
เออ มันก็เลยใช้เบียดเอา
เออใช้แรงทับเอา
เอาแล้ว
มีนาก็ไม่ยอมนี่ชอบงับคอ เอาเอาเอาอ่ะ เอามีเงินเอาอุ้ยบังบอลบังบอล มึงมันร้ายมากเลยอ่ะ
ใช่
มีการ มีการยืนบังบอลไว้ด้วยนะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย นู่นบอลอยู่นู่นไปเอา อ่ะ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 หวงหวง นี่ถ้าไม่ไม่มีมีนา มีเงินเหงาแย่เลย
เอา
เอ้ยหัวโขก หัวโขก เอาละเอา
แต่ใครจะน่ารักก็แล้วแต่เถอะ นี่แหละที่ที่จะอยู่รอดล่ะ
ที่หลบภัยของมีนา
เออ
นี่นี่
<laughs> ฟุตบอลเอ้ยเอ้ยเอ้ย
แอบอ๋อ
I love you.
เข้าไปแอบในกรงเหรอ
เออแอบใต้กรง
<laughs>
มันมีประโยชน์อย่างนี้นี่เอง
เออใช่มีเงินเข้าไปไม่ได้
ใช่
ใต้กรงมันมันเตี้ยมีเงินเข้าไม่ได้ มีเงินใจเย็นลูก เล่นแล้วก็ชอบโมโหด้วยมีเงินอะ ของขึ้น อย่ามีเงิน
ไม้ไปไหนฮะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
กรณีแบบนี้นะคะ เราก็จะพยายาม มีเงิน มีเงินทำอย่างนี้ไม่ถูกนี่มาชิดชิดเราเลยนี่นี่หาพวก
เนี่ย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 
มีเงินจะชิดเจ้าของคือหาพวกละ แต่มีเงินทำไม่ถูกปกติต้องโดนตีหนึ่งที
ใช่ตีต้องโดนตี
ใช่ แต่ไม่อยากโดนตีออกสื่อพ่อใจดีวันนี้ <laughs> ให้อภัยนะ ให้น้องเล่นด้วยเด้มีเงิน
เนี่ยเนี่ยไม้เรียวกูใหญ่เนี่ยเห็นเปล่าเนี่ย
เตรียมเตรียมเตรียม
เนี่ย
<laughs> อาวุธคู่กาย เอาไงดีลูกมีนา ในเมื่อเขาไม่แบ่งให้เราเล่นเลยอ่ะ เราจะทำไงกันดี
เราก็ต้องไปหาลูกใหม่
<laughs> หาลูกใหม่ไง
เอาลูกไหนมาเล่นมาเล่นอยู่นี้เนี่ย
ใช่ มีเงินไม่ขี้หวง แต่ถ้าวันไหนไม่มีมีนานะ
ซึม
ซึม มีเงิน
ข้าวไม่ได้
มึงซึมแน่ตัวเดียวอ่ะ
กินข้าวไม่ได้เลยเอางี้ดีกว่า
กินข้าวไม่ได้แน่ ถ้าเกิดมีนาไม่อยู่นะ เออ ชอบห่วงน้อง เนี่ย เอามาเล่นคนเดียวมันสนุกไหมล่ะบอลน่ะ เนี่ย ดูที่น้องก็อยากเล่นด้วยเนี่ย มีนาก็แค่อยากเล่นด้วย ไม่ได้อยากเอาหรอก ก็แค่อยากเล่นด้วยอ่ะ เนี่ย ให้น้องเล่นไหมอ่ะ มีเงิน ให้มีนาเล่นด้วยไหมอ่ะ เนี่ย หมาน้อยผู้น่าสงสาร แต่ก็ไม่เบากว่าเราอ่ะเนี่ยเขาจะงับตลอด ไม่ยอม เหมือนตัวเมียความนิ่งมันจะน้อยกว่าตัวผู้นะคะ เท่าที่สังเกตอะ ความซุกซนเยอะมากเลยตัวเมียเนี่ย หรือเป็นเพศเกี่ยวเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าเป็นที่ นิสัยของหมามัน แต่มีเงินจะนิ่งกว่า
เป็นที่สายพันธุ์
เป็น ตอนเด็กมีเงินจะนิ่งกว่ามีนาเยอะมาก มีเงินไว้นี้ก็ยังเล่นแบบน่ารัก แต่นี่มีนานี่โห ข้าวของกระจัดกระจาย เวลาดื้อก็ต้องตีนะคะ ถ้าไม่ตีไม่ได้นะ ตีบ้าง ใช้สายจูงบ้าง สองอย่างควบกัน ดีค่ะ ต้องคอยฝึก ฝึกแบบเราบ้าง แบบมืออาชีพบ้าง อ่า ปะปนกันไป ตามสไตล์ของเจ้าของ แต่ละคนนะคะ ยังไงก็ขอให้ควบคุมอย่าตามใจ อย่าตามใจน้องหมานะ ตามใจแล้วอันตรายค่ะ ตอนโต โอเค สงสัยเขาคงสงบศึกกันแล้วล่ะ <laughs> คลิปนี้ลาไปก่อน มีนา มีนา bye bye เพื่อนๆแล้ว บ๊ายบาย